สะพานข้ามเมืองเพนซิลเวเนีย แล้วก็ไปนิวเจอร์ซีย์ สะพานนี้เรียกว่า หยังเกาะ
เบนแฟรงคลิน
เบนแฟรงคลินนะทุกคน สะพานใหญ่ใหญ่ นี่พุ้นนะ น้ำ แม่น้ำ
เราก็สิได้ข้ามไป
เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะจ๊ะ
ไปพอแค่นั้นแล้วข้างหน้าบ่ได้ว่าตัวพี่
เออ ก็สิได้ตัว
พอกินตรงนี้ย่างไว้พุ้น ไก่ปวดบ่
ฮะ
Can you go still?
เออ ก็เป็นตาอยู่อยู่ได้แหละ มันแดดอยู่ ทางใน ไปได้อยู่บ่ลูก
I need someone pushing me back. Ooh, slow it down here.
โอ้ย อ้าปากก็เข้มแล้ว ลงทะเลมา ไปนะแม่
We go to the ocean. Go play with the ocean.
Yeah, the ocean, go. There's all the stuff you wanna bring.
I shall not be left.
It was not gonna go.
Not work.
No, still bring it.
Not gonna go.
Still bring it. Still bring it. No! No, how dare you!
เออ เอาหิยกไป โอ้ย ขี้ทรายเข้าปาก มาทะเลก็ลมแฮงๆ เด้อทุกคน
Dina done!
เอาไปแล้วแม่ละ บ่มีรถรับจ้างดอก เด้ คนนั้นลาวก็เข็นคือกัน เจ้าเฮ็ด เจ้ามีเพื่อนเหรอ เขารับจ้างเข็นบ่น่ะ แต่มีว่าน่าสนใจไปแต่เอาไปจ้างมันเลี้ยวเนี่ยทุกคน เราไปใส่ละ ทะเลแอตแลนติกซิตี้ค่ะทุกคน อยู่นิวเจอร์ซีย์ ใกล้ๆ บ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ขับมา พอลูกก็ไปละ มาเที่ยวทะเลก็ว่าแม่นผู้ประสบภัยพี่น้อง ลมแฮงแฮง แต่ว่าข้อยก็สิอยากตำบักหุ่งเด้ <laughs> อยู่กับบักหุ่งมา แวนดอนก็ลงไปเล่นน้ำนี่จ้ะ พ่อเพิ่นก็บ่แตะน้ำ หนาวนะ นานๆ พ่อเพิ่นสิได้หยุด อ้าปากก็เข้มแล้วเนาะ อยู่ในทะเลเนาะ
เออ
น้ำเกลือ น้ำทะเลเข้าปาก ขาดไม่ได้นะจ๊ะ ส้มตำ นั่งถ่าลูกเล่นน้ำค่ะ นานๆ ลูกชายข้อยสิได้เห็นทะเลนำเขา
พวกกับพวกขี้ดินทราย <laughs> สำหรับอยู่
โอ้ ไปเอามานะแม่
เอาไปเอามา
เขาสลาดนะ เฮ้ย บอกมันนะอย่าลงไปเลิกแล้วนะ มาจ้าทุกคน แล้วแล้วบัดนี้ ตำบักหุ่งใส่ถุง <laughs> มากินอยู่ทะเลจ้า บ่เอามาสักอย่าง ลืมบวง แต่ว่ามีกระถินนะจ๊ะ ผักกระถินมาอยู่ เก็บผักกระถินมา กับผักบุ้ง ให้พ่อเพิ่นไปนำลูกเพิ่น ทะเลพัดไปซัดไปทางพุ้นน่ะ เล่นก็ไปเรื่อย แล้วดิฉันก็ห่อข้าวเหนียวมา มีแต่ขี้ดินทรายเนาะ โอ้ คร้านถือครกมาจ้ะพี่น้อง ทะเลอยู่อเมริกาเนี่ย บ่มีคนมาขาย หาบขายไข่ปิ้ง หาบขายอาหารทะเลเด้อพี่น้อง ทะเลก็ทะเลอ้อยต้อย <laughs> มันบ่หนาวบ่ลูกเจ้านะ
เออ มันโอเคอยู่ดอก ก็ย่างนี่ ขี้ดินทรายปวดตีนนี่เนี่ย
เอาย่างส่ำนี้ก็ปวดแล้ว
เออ ผิวมันเป็นหยัง
อ้าว แซ่บแซ่บ มากินบ่
บ่
เอาไข่เค็มมาค่ะ บ่ได้เอาแนวอื่นมา โอ้ เสียดาย มันติดมีด เสียดาย ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง ไปเล่นแถวใดล่ะลูกเจ้า
ข้างหน้าเขาดิ
บอกเพิ่นว่า ทะเลพัดเพิ่นไปแม่นบ่ ตำบักหุ่งหยำ แซ่บเด้อ ดาดี
เออ
ตำบักหุ่งต้องมากินอยู่ทะเล มื้อหน้าสิเอาครกมา เอาครกบ่ได้พี่น้อง ลมมันแฮง ขี้ดินทรายมันสิเข้าครกเบิด มันสิบ่เป็นตำบักหุ่ง มันสิแหยะ บ่เผ็ด
โอ้ยเอาน้ำมาให้กินยังบัดนี้ การหมักพริกหมากเดียว รู้เรื่องเลย กินข้าวก็เบิ่งแย่งลูกไปนำ มันอยากเล่น ที่นี่ใส่เข้าปากนะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิพาไป เบิ่งน้ำทะเลเด้อพี่น้อง
บ่หนาวหวะ หนาวหนาว เสีย มาพักนะแม่ มามาบ่ได้คืนบ่ใหญ่ๆพุ่นน่ะ เบิ่งคน สภาพพอมึงสิมาเล่นน้ำ <laughs> ใส่มาบ่เอาลม
Can you take that? Can you take this?
เฮ็ดหยัง
เอาออกกันมันเปิดแล้วก็ใส่กระปุกมัน
Road Club.